ตอนที่ สิบจุดสอง โย่หน้าไม่รับบุญนั่นมันอะไรกันล่ะนั่น ขอบคุณที่ทำงานหนักนะคะ คงเกี่ยวกับเจ้าหน้าใหม่พวกนั้นสินะ เอ่อ ค่ะ พวกเขาทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว น่าจะกลับมาได้แล้วแต่ เสร็จแล้ว ภารกิจของพวกนั้นคือปราบวัวดำยักษ์สินะ ไม่ใช่ว่านั่นเป็นมอนสเตอร์ที่กิลด์พยายามจัดการอย่างเอาเป็นเอาตายหรอกเหรอ จะบอกว่าพวกสองคนนั้นจัดการมันโดยแทบไม่มีการเตรียมการเลยหรอกเหรอ คิดว่าพวกนั้นจะยอมแพ้ล้มเลิกซะอีก เออ แต่ว่าพวกนั้นดูไม่ไม่มีแววเลยนะ มนุษย์สัตว์นั่นแข็งแกร่งกว่ารูปร่างหน้าตาที่เห็นแฮะ ไม่นะ ฉันคิดว่ามนุษย์คนนั้นแข็งแกร่งกว่า หือ แต่เห็นว่ามนุษย์คนนั้นมีเลเวลลิมิตเลเวลหนึ่งเองนะ ถ้าเลเวลหนึ่งทำได้ขนาดนั้น คงกังวลว่าคนอื่นๆจะต้องเอะอะเรื่องนี้กันใหญ่แน่ๆ ประทานโทษด้วยนะคะ ดิฉันมีเรื่องอย่างอยากจะปรึกษาคุณทั้งสองคนหน่อยนะคะ นี่เจ้าพวกหน้าใหม่กลับมาแล้ว อยู่ตรงถนนหลักฝั่งตะวันตก อ้อ ปลอดภัยกลับมาไหมคะ ไม่ใช่เวลามาพูดอะไรแบบนั้นซะหน่อย เธอเป็นคนดูแลเจ้าพวกนั้นใช่ไหมล่ะ รีบไปทำอะไรสักอย่างทีเซ่ เอ๊ะ หลบทางหน่อยเด้อ มนุษย์นั่นบ้าบอจริงๆ เหมือนว่ากังวลไปก็เสียเปล่าสินะ ดูสิ ฉันทายถูกละ แล้วจะให้ทำ แล้วจะให้เราทำอะไรหรอ พนักงานต้อนรับจัง ทีมทำความสะอาดกำลังหาคนเพิ่มจ้า นี่ภารกิจเร่งด่วน ไปปลุกคนที่ นี่ภารกิจเร่งด่วน ไปปลุกคนในที่พักที่ว่างมา ให้ตายสิ คนไม่พอเลยทำไงดี มีมอนสเตอร์หลบ มีมอนสเตอร์หลายตัวกดอยู่ใกล้ๆประตูทิศตะวันตก เพราะกลิ่นเลือด ช่วยส่งคนไปจัดการที พลเมืองบนพลเมืองบ่นเรื่องกลิ่นเหม็นกันใหญ่เลย ไว้จะไปขอโทษพวกเขาทีละคนทีหลัง ตอนนี้ขอให้พวกเขากลับบ้านโดยด่วน ตาแก่ข้างล่างโกรธหรือเปล่า เขาก็เมาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ชักไม่ดีแล้วเมกุ เราทำให้วุ่นวายกันไปหมดเลย อุตส่าห์มีน้ำใจลากกลับมาที่กิลด์แต่เหมือนว่าจะให้ผลตรงกันข้ามแฮะ แฮ่ๆ เพิ่งจะทำภารกิจแรกเสร็จสิ้น นี่ทำไมทำหน้าดูแย่แบบนั้นเล่า โย่หน้าใหม่ ยินดีด้วยที่เข้ากิลด์ ยินดีด้วยยินดีด้วยที่เข้าร่วมกิลด์แล้วสำเร็จภารกิจแรก ยินดีที่ได้รู้จักนะ ขอนั่งข้างๆได้ไหม ครับ ในฐานะรุ่นพี่ขอเลี้ยงให้นะ ดื่มได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ทำภารกิจนั้นสำเร็จได้โดยมีแค่สองคน ทำเอาตกใจเลยล่ะ รู้ไหมว่าถึงนั่น รู้ไหมว่าถึงฉันตั้งใจที่จะส่งทีมใหญ่เพื่อไปกำจัดมันเชียวนะ นายเนี่ยสุดไปเลย ชมเกินไปแล้วนะครับ ที่ทำให้กิลด์ลำบากต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ถึงจะเสนอตัวช่วยแล้วก็เถอะ แต่พวกเขาก็บอกว่าอย่าทำอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ เฮ้ ไม่ต้องกังวลไปหรอก แถมเหมือนว่าพนักงานเองก็จะดูสนุกสนานกันอยู่นะ ไม่มีใครตายเพราะงั้นแหละ เลยทำงานกันอย่างกระตือรือร้นยังไงล่ะ ทุกคนก็รักในงานของพวกเขา นอกจากนี้ ไอ้ที่นายเอากลับมายังเป็นวัตถุดิบที่มีค่าอีก ที่สำคัญปกติแล้วจะต้องใช้กำลังคนและเวลาเป็นจำนวนมากเพื่อขนมา แต่นายกลับแบกไอ้ตัวโตขนาดนั้นกลับมาได้ แค่แบกร่างกลับมาได้ตัวด้วยแค่แบกร่างกลับมาด้วยตัวคนเดียวได้ ก็มีส่วนช่วยกิลด์มากแล้วล่ะ ยังไม่ได้นับที่ยังช่วยเจ้าพวกนั้นได้อีกด้วย ใช่ไหมพวกแก เอ่อ เหมือนว่าจะมีอะไรนะครับ ขอบคุณที่เอาหนังมันมาให้กิลด์นะ ตอนนี้ในที่สุดก็กลับไปที่มัน ตอนนี้ในที่สุดก็กลับไปที่มั่นของฉันได้สักที พวกเรามีหน้าที่ดูแลสนามรบที่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ทนไฟสูงน่ะ แต่ว่าเราเจอปัญหาในการหาอุปกรณ์พวกนั้น นายน่ะเป็นพระนายน่ะเป็นพระผู้ช่วยของเราจริงๆ เป็นมนุษย์ที่ดี ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ ไว้เจอกันใหม่ โชคดีนะมนุษย์ น่าก็ตามนั้นแหละ โชคดีนะรุ่นน้อง ตั้งตารอ ตั้งตาคอยที่จะได้ร่วมทำงานกับนายเลยล่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกเราได้นะ เจ้ารุ่นน้องตั้งใจทำงานแบบนั้นไปอีกนานแค่ไหน ฉันจะไปดื่ม มากับฉันสิ ทำงานเยอะไปแล้ว หาคนหาทำงานเยอะไปแล้วนะ หาฮาคิชิซัง ให้ผมเป็นบางส่วนก็ได้ ให้ผมบางส่วนก็ได้ ขอบคุณสำหรับความเอาใจใส่นะครับรุ่นพี่ อ้า อย่างนี้นี่เอง สั้นๆก็คือ ถึงจะมีลุ่มๆดอนๆ แต่ก็ภารกิจนี้ของเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เอ๋เหรอ ความหมายความว่าการตัดสินใจของฉันในการเลือกภารกิจไม่ได้เลวร้ายยังไงล่ะ หุนหันพลันแล่น หุนหันพลันแล่นเกินไป ไม่ต้องกังวลไปนะ ครั้งต่อไปฉันก็จะเลือกภารกิจดีๆให้เหมือนเดิม เลือกอันไหนดีนะ กวนจัง ไม่ได้ค่ะ ในระหว่างนี้ฉันจัดการดูแลเรื่องภารกิจของคุณเองค่ะ หา ความสามารถของคุณน่าประทับใจมาก แต่นอกเหนือจากนั้นคุณสมคุณสมบัติสมบัติอื่นๆ คุณสมบัติอื่นๆ ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ ในตอนนี้ยังไม่สามารถมอบภารกิจของดินแดนอื่นให้ได้ จะทำให้พวกคุณทำภารกิจที่ฉันเลือกค่ะ เอ๊ะ กำลังจะบอกว่าพวกเราไม่มีสามัญสำนึกอะไรเลยสินะ โอ้ จริงสิ แล้วเจ้านั่นที่พวกเราเอามาล่ะ ไม่ควรได้รับรางวัลพิเศษหรอกหรอ เรื่องนั้นก็มีอะไรจะให้นะคะ นี่ค่ะ อะอะไรน่ะ เช็คเงินเหรอ ใบแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์นี้ค่ะ ได้หักเงินรางวัลพิเศษไปแล้ว เพราะงั้นช่วยพยายามเต็มที่เพื่อชำระส่วนที่เหลือด้วยค่ะ ยังไงก็ตาม โปรดทราบไว้ว่าเราสามารถออกคุณสมสามารถออกคุณสมบัติ อย่างไรก็ตาม โปรดทราบไปว่าเราไม่สามารถออกคุณสมบัติอย่างเป็นทางการได้จนกว่าจะชำระเงินจนหมดค่ะ สั้นๆก็คือ หนี้ท่วมหัว ให้ตายสิ ทำไมทุกคนสิ่งทำไมทุกสิ่งที่ฉันทำไปกลับได้ผลกันข้ามกันหมดเลย มองในแง่ดี เธอก็ยอมรับในความสามารถของพวกเรา นั่นก็ดีพอแล้วนี่ พูดมาได้ไม่อายปาก นายต้องจ่ายบิลนี่นะ โอ๊ะ ก็จริงแฮะ กึกกึกกึก ในที่สุดก็ออกมาจากหุบเขาได้แล้ว ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับพวกเราด้วย มอบภารกิจทั้งหมดมาให้พวกเราเลย ช่วยอยู่ในที่พักจนกว่าทางเราจะเรียกทีหลังนะค่ะ